ก็ถ้าสมมุติว่าเราอยู่กลางทะเลทรายนะครับแล้วน้ำมันหมด นี่คือสถานการณ์เอาตัวรอดที่แบบเสี่ยงตายสุดๆนะครับเพราะว่าจะเรื่องของอุณหภูมิการขาดน้ำหรือว่าการที่เราไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยอาจทำให้เราเสียชีวิตได้ถ้าวางแผนไม่ดีนะครับ ต่อไปนี้จะเป็น 10 วิธีเอาตัวรอดนะครับถ้ารถของเราน้ำมันหมดกลางทะเลทรายนะฮะเราจะดูกันว่า 10 วิธีนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับวิธีที่1นะครับห้ามทิ้งรถเด็ดขาดนะครับ รถของเรานะครับคือที่บังแดดบังลมบังหนาวและก็สามารถมองเห็นได้จากทางอากาศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งรถเด็ดขาดนะครับถึงแม้ว่า เราอยู่กับรถเนี่ย ยิ่งจะมีโอกาสรอดเยอะมากขึ้นนะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งรถเรามีกระจกกระจกเราเนี่ยจะสะท้อนแสงมองได้เห็นจากมองเห็นได้จากระยะไกลนะครับ แล้วการที่เราทิ้งรถเอาไว้แล้วเดินออกไปโดยที่ไม่รู้ทิศทางในทะเลทรายเนี่ยนะครับจะทำให้เราเสี่ยงตายภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร้อนหรือว่าเราขาดน้ำนั่นเองนะครับ อะพูดถึงน้ำนะครับก็ไม่พ้นข้อที่2นะครับข้อ2คือการจัดการน้ำเป็นสิ่งแรกนะฮะ คือเราควรจะรวบรวมนะฮะทุกอย่างที่มีเช่นขวดน้ำหรือน้ำในรถที่เรามีนะฮะทุกอันเลยรวบรวมไว้นะครับน้ำในถังฉีดกระจกเครื่องดื่มในขวดน้ำที่เรามีทุกอย่างนะครับถ้าเก็บได้ก็รวบรวมไว้ แต่ถ้าไม่มีน้ำอาจจะใช้เป็นผ้ารองหรือว่าจะเป็นพลาสติกที่สามารถรองน้ำได้นะครับเอามาใช้ตอนกลางคืนที่เป็นเรื่องของน้ำค้างหรือว่ากระจกดักไอน้ำนะครับ แล้วก็ห้ามปัสสาวะหรือว่าฉี่เด็ดขาดนะครับเพราะว่าจะทำให้ร่างกายเราขาดน้ำเร็วขึ้นนะฮะ ข้อที่3คือสร้างที่กำบังแดดนะครับ ใช้ผ้าคลุมหรือเบาะนั่งของเรานะครับคลุมด้านที่โดนแดด ถ้าอยู่กลางวันนะฮะไม่ควรจะเดินออกไปที่ไหนเลยนะครับไม่ควรจะอยู่ที่ไหนคือควรอยู่บนรถเพราะไม่นั้นเราจะเสียน้ำอย่างเร็วเลยนะครับควรอยู่ในที่ร่ม หรือ เราควรทำกิจกรรมในเฉพาะช่วงเย็นหรือกลางคืนเท่านั้นนะฮะกลางวันควรอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเลยนะครับ ข้อที่4นะครับ พยายามติดต่อขอความช่วยเหลือเดินหาสัญญาณมือถือหรือว่าอาจจะเป็น GPS หรือส่งข้อความ SOS นะครับทำสัญลักษณ์ไว้ถ้ามีระบบฉุกเฉินนะครับอาจจะเป็นพวกไฟฉุกเฉินบนรถ หรือโทรศัพท์มือถือนะครับถ้ามีแบตให้ปิดไว้แล้วก็เปิดทุก30นาทีเพื่อตรวจสอบสัญญาณนะครับผมเพื่อเป็นการประหยัดแล้วก็เซฟพลังงานแบตด้วยนะครับไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ข้อที่5สร้างสัญญาณขอความช่วยเหลือนะครับใช้กระจกเป็นสะท้อนแสงหรือว่าใช้ขวดน้ำส่งสัญญาณให้เครื่องบินเขียนข้อความ SOS บนพื้นทรายนะครับให้คนที่อยู่บนเครื่องบินได้เห็นนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ควันจากยางผ้าหรือไฟในรถนะครับ หรือเราจะก่อไฟถ้ามีไฟแช็กก็สามารถทำได้นะครับ6คืออย่าเดินสุ่มทิศ ถ้าเห็นถนนเสาไฟหรือสายไฟให้จำทิศทางไว้ก่อนนะครับ หรือถ้าต้องเดินออกไปเดินเฉพาะตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นหรือใกล้ตก และทิ้งสัญลักษณ์ไว้ทุกระยะเช่นกองหิน หรือเดินแค่ระยะใกล้ที่แน่ใจว่ามีจุดหมายชัดเจนอาจจะเห็นหมู่บ้านหรือว่าเสาไฟนะครับอย่าเดินสุ่มทิศ ข้อที่7 ประหยัดพลังงานในร่างกายนะครับ อย่าพูดเยอะ อย่าขยับตัวเยอะ เพราะจะทำให้ร่างกายเสียน้ำเยอะนะครับ ปิดผิวหนังด้วยผ้าที่ว่าป้องกันแดดการระเหยของเหงื่อนะครับผมอาจจะปิดตัวให้ไม่ให้โดนแดดนะครับ แล้วก็นั่งนิ่งๆในร่มมากกว่าการเดินที่เราไม่มีจุดหมายนะครับ ให้ประหยัดพลังงานแล้วก็น้ำที่สุดนะฮะ ข้อที่ 8 ก็คือประหยัดพลังงานในรถนะครับ แต่ว่าจะขอชี้แจงขยายเพิ่มเติมก็คือ อาจจะปิดทุกอย่างที่กินไฟ เช่นอาจจะเป็นไฟหน้าวิทยุนะครับ การใช้แบตเตอรี่ตอนจำเป็นเท่านั้นอาจจะเป็นตอนชาร์จมือถือหรือว่าเรื่องของพัดลมชั่วคราวนะครับ ถ้ามีไฟฉายหรือแฟลชโทรศัพท์ใช้เฉพาะเมื่อเห็นคนผ่านเท่านั้นนะฮะ ถ้าใช้พร่ำเพรื่อนี่เดี๋ยวจะหมดก่อนนะครับ ให้ประหยัดพลังงานที่สุด ข้อที่ 9 นะครับ สำรวจของในรถที่ใช้ได้ พวกเสื้อผ้าผ้าขนหนูที่บังแดดกรองฝุ่น กระจกข้าง นะฮะ กระจกข้างนี้สะท้อนเป็นแสงส่งสัญญาณได้นะครับผม แล้วก็สายไฟเข็มขัดนิรภัยก็ใช้สำหรับผูกของหรือว่าสร้างที่พักชั่วคราวได้ น้ำมันที่เหลือน้อยใช้ก่อควันหรือว่าจุดไฟสัญญาณไฟได้นะครับ ข้อที่ 10 นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือเราต้องเตรียมรับมือกับอุณหภูมิกลางคืนด้วย เพราะว่าถึงแม้กลางวันทะเลทรายอาจจะร้อนนะครับ แต่ว่ากลางคืนทะเลทรายนั้นจะหนาวมากนะครับ ใช้เบาะหรือผ้าเสื้อที่มันเพิ่มเสื้อกันหนาวนะครับ ก็เก็บไว้นะครับผม ตอนกลางวันถึงแม้จะร้อนแต่กลางคืนก็กลับมาใช้ได้ แล้วอย่านอนบนพื้นทรายตรงๆนะครับ ให้ใช้ของรองพื้นไว้ เพราะฉะนั้นถ้ากลางคืนเนี่ยพื้นทรายมันจะดูดความเย็นนะฮะ ให้หาอะไรมารองไว้อย่าไปนอนที่พื้นทรายเฉยๆนะครับ ไม่ควรทำนะฮะ สรุปสั้นๆ ถ้าจำได้แค่3อย่างก็มีโอกาสรอดนะครับ ถ้าคุณติดอยู่กลางทะเลทรายโดยที่น้ำมันรถคุณหมดนะฮะ 1 อยู่กับรถของคุณ 2 รักษาน้ำพลังงานและร่างกายทุกอย่าง อุปกรณ์ทุกอย่างที่มีนะครับ 3 ถ้ามีแรงเหลือให้สร้างสัญญาณ SOS ให้เห็นจากฟากฟ้าหรือสัญญาณจากกระจกรถหรือไฟรถและอุปกรณ์มือถือของคุณนั่นเองครับ